เขาถามว่าอยากทำอะไรผมอยากเป็นบาร์เทนเดอร์ครับ เขาเขียนภาษาอังกฤษมาคำหนึ่งพี่อึ้งอยู่ประมาณเกือบสิบวิ เขาเขียนคำว่า B ตัว E ตัว E ตัว R ชิบหายแล้วอยากเป็นบาร์เทนเดอร์แต่กูอ่านคำว่าเบียร์ไม่ออก <laughs> ชื่อพี่เต้ยเนาะอุบลมาสุขครับเป็นคนจังหวัดอุดรนะพ่อกับแม่พี่เลิกกันแต่เด็กเนาะพี่ก็เลยตามแม่ไปที่เกาะสมุยตอนอายุประมาณ สิบแปด สิบเก้า ปีนี่แหละครับ ก็ไปเด็กเด็กล้างจานอยู่ปีนึง ไปเจอบาร์เทนเดอร์เขากำลังซ้อมแข่งแล้วชอบ ก็เลย แอบมองเขามาหลายวันก็เลยอยู่วันหนึ่ง ตัดสินใจไปบอกเขาพี่พี่สวัสดีครับ ผมขอ ผมขอเล่นด้วยได้ไหมผมอยากเล่นผมอยากเป็นบาร์เทนเดอร์เขาบอกว่าน้องเป็นบาร์เทนเดอร์มันยากนะ ก็เลยไปขอเล่นกับเขา ปีหนึ่งก็มีโอกาส กลับไปบ้านไปอยู่จังหวัดอุดรครับเป็นทหารก่อนสองปี ปลดทหารเสร็จไปอยู่เกาะสมุย ไปเขียนไปสมัครเป็นเด็กล้างจานกับบาร์บอยวันสัมภาษณ์วันแรกไปสัมภาษณ์ที่ฝ่ายบุคคลเนาะเขาสัมภาษณ์พี่ เขาถามว่าอยากทำอะไรผมอยากเป็นบาร์เทนเดอร์ครับ เขาเขียนภาษาอังกฤษมาคำหนึ่งพี่อึ้งอยู่ประมาณเกือบสิบวิ เขาเขียนคำว่า B ตัว E ตัว E ตัว R ชิบหายแล้วอยากเป็นบาร์เทนเดอร์แต่กูอ่านคำว่าเบียร์ไม่ออก <laughs> เชื่อไหมพี่ไม่รู้จักคำว่าเบียร์อะไรภาษาอังกฤษ พี่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เลยภาษาอังกฤษเขาก็เลยให้ไปล้างแก้วก่อนไปเป็นเด็กล้างแก้วอยู่โรงแรมเซนทรัลได้ประมาณ สองสามเดือนมั้งครับ ก็ได้เป็นบาร์เทนเดอร์เลย เนื่องจากมีการแข่งขันบาร์เทนเดอร์ที่เกาะสมุย ชิงแชมป์เกาะสมุยครับพี่ซ้อมสองอาทิตย์อะ ไปแข่งกับเขาได้ ที่มือพี่อยู่เนี่ยครั้งแรกในชีวิตที่ไปแข่ง <laughs> แข่งนี่อยู่อย่างนี้เลยมันเป็นเชียร์แรกในชีวิต <laughs> ไปแข่งภูเก็ตก็ตื่นเต้นซ้อมซ้อมซ้อมไปก็แข่งก็ติดอันดับแปดของภาคใต้นะครั้งแรกในชีวิต กลับมา พี่เป็นคนบ้าไปเลยพี่หลงรักอาชีพบาร์เทนเดอร์ มากเลยทีนี้ เราต้องทำยังไงครับให้เขาแบบค็อกเทลเราแก้วละสองร้อยแก้วละห้าสิบอย่างเงี้ยแต่เขากินแล้วเขามีความสุข เราก็เลยคิดว่าทำยังไงวะ ก็เลยเป็นการตกแต่งหาอุปกรณ์มาทำให้เขากินสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยกินค็อกเทลนะครับ มาที่ร้านนะครับไม่ต้องอายไม่ต้องไปเปิดเมนูที่อื่นมาว่าต้องท่องความหมายไทยพีหน้าโคราไม่ต้องครับมาถึงที่นี่บอกเลยพี่ ขอรัตบา ผมมีความสุขมากเลยครับกับกับการเปิดร้านครั้งนี้ที่อุบลนะครับ ยอมรับเลยว่า ลูกค้ากลับมานะครับกลับมาดื่ม บ่อยขึ้น ลูกค้าหน้าเดิมที่เคยดื่มกลับมา เพราะส่วนมากเราจะชอบมอง ลูกค้าเจ้าแรกที่มา วันแรกที่เข้ามาเพราะเขาอยากลองค็อกเทลเฉยๆนะฮะถ้าวันที่สองที่สามเขากลับมาอีกเนี่ยแสดงว่าเขาชอบแล้ว แสดงว่าเขาชอบรสชาติของเราแล้ว เราก็ต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณอุบลมากครับที่ให้อุบลมาอยู่อุบล งงป่ะครับ มาสุกมาสุก